ตอนนี้ผมพยายามทำ เอ่อ tower แต่บังเอิญอยากจะสูงมากกว่านี้แต่มันได้แค่นี้เนี่ยคือสุดแล้ว เท่ากับเราสร้างบ้านได้แค่สามชั้นนะครับ สูงสุดของเกมนี้นะ Heartopia เกมคนแก่นะครับ เด็กเล่น Roblox คนแก่เล่น Heartopia นะครับ เกมนี้เด็กมีแต่มีแค่ เอ่อ ประมาณ อืม ประมาณยี่สิบอะ อายุยี่สิบอะ ที่เหลือมันก็ไม่ใช่เด็กแล้ว <laughs> ที่เหลือเป็นแต่คนแก่ละ สามสิบสี่สิบขึ้นแต่ละคน แต่หลายคนก็แอปทำตัวเป็นเด็กนะครับ แต่ก็เข้าใจแหละ เพราะเราก็แอปเป็นเด็กเหมือนกันนั้น <laughs> เราจะไม่ใช้เหตุผลในเกมนี้นะครับ เราจะใช้ความปัญญาอ่อนของตัวเองในการเล่น หลายคนนะครับ เป็น อ่า สตรีมเมอร์ FiveM มาเล่นเกมนี้กันซะส่วนใหญ่ หลายคนและเห็นที่ตั้งแก๊งเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ บางคนเล่น roleplay บางคนเล่นแบบคนเล่นเกมธรรมดาทั่วไป แล้วก็คุยกันแบบเหมือนชีวิตจริงเข้ามาในเกมอย่างนี้ เออ แต่บางคนเขาแบบ roleplay จ๋าเลย FiveM จับจิตเลย แต่ก็นั่นแหละครับ มันนานาจิตตัง คนจะเล่นแบบไหนก็เล่นไปเถอะ แบบเชือกก็สวยดี แบบไม้ดีกว่า แบบไม้มันคลาสสิก ติดได้ด้าน เอาสองด้าน โอเค บันไดสู่สวรรค์นะครับ ไอ้เชี่ยไม่สร้างได้แค่นี้เองอ่ะ โอ้ ห่วย <laughs> เกมที่สร้างขึ้นฟ้ามากกว่านี้ไม่ได้ ห่วยหมดอะ เล่นไหม เล่นต่อไหม ก็เล่นอ่ะ อืม ทำไมบันไดมันไม่ต่อกันวะ สงสัยจัง มันควรจะต้องต่อกันปะ แล้วทำไมตรงนี้มันติดไม่ได้ล่ะเนี่ย เนี่ยบันไดมันเหลื่อมกัน มันไม่ต่อกันวะ เดี๋ยวผมสร้างเกตดีกว่า เปลี่ยน เปลี่ยนเกตแล้ว เดี๋ยวไปเอา เอาเกตกัน โอ้โห กะลงแบบข้างล่างปรื๊ดเดียว เดี๋ยวเปลี่ยนประตูเกตผมกัน โอเค เดี๋ยวมาไว้ข้างบน <laughs> มันหมุนได้ป่าวะประตูเกต ถ้ามันหมุนไม่ได้นี่แย่นะ หมุนได้ปะ ใช่ไหมหมุนไม่ได้วะ โอ้ เกมกาก อ๋อ มันแค่หาเข้ากำแพงก็คือได้ แต่ข้างบนไม่มีกำแพงอะไร นี่ผมต้องสร้างกำแพงให้มันนะ มันจะสร้างได้ป่ะกำแพง อยากเป็นแบบประตูวาร์ปอะไรเงี้ยได้ปะ ผมไม่ไม่มีพื้นก็สร้างไม่ได้อีกโอ้ เกมเนาะ เนี่ยมันสร้างข้างบนไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย กับชั้นบนของเรา แย่จัง มันก็สร้างปิดตรงนี้ วางไม่ได้อีก อ๋อโอเคสร้างอย่างนี้ได้อยู่ แต่มันไม่สวยดิ อ๋อรื้อทิ้งตุ่ม สร้าง สร้างเซตขึ้นมาสองอันไม่ได้เหรอวางซ้อนกันน่ะ ฮัลโหล วางไม่ได้วะ อดเลยประตูเกตฉันอุตส่าห์จะทำแบบขึ้นสวรรค์อะไรเงี้ย ว่าแย่จัง ตรงนี้วางไม่ได้วางตรงนี้ได้ มันจะมีประโยชน์เลยว่าถ้าวางตรงนี้ไม่ได้ หนักเลย ติดหน้าต่างให้มันนะ <laughs> ติดหน้าต่าง what the fuck โอ้ยขันยากขันเย็นเว้ย เดี๋ยว ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้คือแบบน่าเสียดายไว้มันขึ้นไปสูงมากกว่านี้ไม่ได้ละ แย่จัง ลบทิ้งดีไหม ปุ่ม หายเลย นี่ก็คือชั้นสุดแล้วนะครับ ใช่ <laughs> มันสร้างสูงกว่านี้ไม่ได้แล้ว เสียใจว่ะ นึกว่าแบบมันจะบึ้มบึ้มคือรืออะไรมากกว่านี้บาย งั้นตรงนี้ก็ลองลบทิ้งไป แม่ง บันไดแม่งห่วย เพราะเราจะต้องทำเป็นปล่องให้มันขึ้นมา มันก็เหมือนคนเขาเล่นเยอะพอแล้ว มันเหมือนเกม The Sims The Sims ที่ออนไลน์ได้ นะ สวยแหละเนี่ย เรามาแบบ ชมวิวนู่นนี่นั่นโน่น อ่า อัปเกรดบ้าน